สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมช่างโต้งนะครับ จากร้าน MT Solar Cell จังหวัดเลย วันนี้ผมพามาดูตู้ ATS panel นะครับเป็น ATS panel ที่คุมฝั่ง AC นะครับ เป็นตู้ combiner นะครับกันฝุ่นเรียกว่าเป็นตู้ combiner ก็ได้เป็น combiner ฝั่ง AC Input และ Output นะครับ แล้วก็มี ATS สลับไฟในตัว เป็น 2 ตู้นะครับความแตกต่างระหว่าง 2 ตู้นี้คืออะไร เดี๋ยววันนี้มาอธิบายในคลิปให้ฟังนะครับ เห็นไหมหลอดไฟตัวหนึ่งสีเขียว ตัวหนึ่งสีฟ้า ตัวหนึ่งสีฟ้า ตัวหนึ่งสีออกเหลืองๆนะครับ ก็อุปกรณ์ที่ใช้คล้ายกันนะครับ แต่ตู้คนละแบบกันนะครับ แบบนี้เป็นตู้ Off Grid Hybrid นะครับ ตู้นี้เป็นตู้ On Off Grid Hybrid เดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่าข้างในเป็นยังไงนะครับนี่เห็นไหมอุปกรณ์เบรกเกอร์เท่ากัน 4 ตัวเท่ากันนะครับ ฝั่ง AC Input และก็ Output ทั้งตู้ On Off และตู้ Off Grid นะครับ ต่างกันแค่การ winding สาย แล้วก็การใช้ Pilot Lamp คนละสีแค่นั้นนะครับเดี๋ยวมาอธิบายการทำงานของตัว Off Grid ก่อนนะครับ ตู้ Off Grid นะครับ ตัวนี้เป็นตู้คุมฝั่ง AC Output นะ AC Input AC Output ที่เข้ามาจากการไฟฟ้าและก็อินเวอร์เตอร์แล้วก็จ่ายออกไปหาโหลดไฟบ้านนะครับการทำงานของเขาก็จะมีเบรกเกอร์ที่คุมขาเข้านะครับเป็น 2 จุดนะครับ ตัวแรกเป็นฝั่งที่มาจากอินเวอร์เตอร์นะครับ line neutral เป็นฝั่งที่มาจากอินเวอร์เตอร์เชื่อมกันฟ้าแล้วก็ลง ground ตรงนี้นะครับในฝั่งของ AC นะครับ ส่วนชุดที่ 2 จะเป็นเบรกเกอร์ main นะครับของฝั่งการไฟฟ้านะครับ จะอยู่นี่นะ จะอยู่ข้างบนนะครับ ฝั่งการไฟฟ้าจุดต่อ terminal เข้าตรงนี้นะครับของฝั่งการไฟฟ้า AC input ของการไฟฟ้ามาเข้านะครับ แล้วก็เชื่อมมาหาเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ เอาไว้จ่าย AC output ไปหาอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็คือต่อออกจากช่องนี้นะครับ ไปเข้าที่ AC inverter นะครับ AC in นะครับ AC in ของ inverter ก็คือการไฟฟ้ามาเข้าตัวนี้ออกไปหาอินเวอร์เตอร์นะครับพอจะเข้าใจไหมนะครับ พอจะเข้าใจไหมครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็รับไฟจาก AC output จากอินเวอร์เตอร์นะ การทำงานมี 2 แหล่งจ่าย ก็คือแหล่งจ่ายที่ 1 เป็นแหล่งจ่ายของอินเวอร์เตอร์แหล่งจ่ายที่ 2 ก็เป็นการไฟฟ้านะครับอินเวอร์เตอร์ fault หยุดทำงาน ATS สลับไฟไปรับฝั่งการไฟฟ้าให้อัตโนมัตินะครับฝั่งโหลดก็จะมีเบรกเกอร์ของ AC output ฝั่งโหลดไปหา main ไฟบ้านนะครับ ตัวนี้ไปหา main ไฟบ้าน มีดิจิตอลมิเตอร์วัดค่านะครับ 1 ตัว มีวัดแรงดัน กระแสกำลังไฟ แล้วก็หน่วยการใช้ไฟนะครับ จะต้องรีเซ็ตทุกๆ 1,999 หน่วยนะครับ หน่วยเขาจะตันที่ 1999 นะครับพอ 1999 เราก็มาจดใส่ข้างตู้ไว้ว่าวันที่เท่านี้ 1999 แล้วก็เราก็กดรีเซ็ตนะครับ ตัวนี้เคลียร์ค่านะครับ เคลียร์ค่าออก แล้วก็เริ่มใหม่นะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าตั้งแต่ติดตั้งอินเวอร์เตอร์มาเราใช้ไฟทั้งหมดกี่หน่วยนะครับ ก็ทำตารางไว้ได้นะครับ แต่เขาจะกำหนดค่าที่จำความจำของเขาจะอยู่ที่ 1,999 หน่วยนะครับ เราต้องมารีเซ็ตเองนะครับส่วนตู้นี้เป็นตู้ on off grid hybrid นะครับ on off grid ก็คือจะทำงานในฝั่ง on grid เนี่ยก็คือขนานกับการไฟฟ้า AC grid จากอินเวอร์เตอร์จะมาขนานกับเมนการไฟฟ้านะครับง่ายๆนะครับ ตัวนี้จะเป็น AC input ที่มาจากการไฟฟ้านะครับตัวนี้จะเป็น AC input ที่มาจาก grid ของอินเวอร์เตอร์นะครับ เรามาเข้าเราก็จะขนานกันนะครับ ขนานกันลงกาวตรงนี้นะครับ ต่อกาวตรงนี้จะขนานกันในชุดของ AC grid นะครับ การไฟฟ้า grid จากอินเวอร์เตอร์นะครับมาเข้านะครับ line neutral line neutral เข้า grid กันทำงานในฝั่ง on grid นะครับ ส่วนฝั่ง backup นะนี่ backup ที่มาจากอินเวอร์เตอร์เราก็มาต่อเข้าเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ เพื่อเป็น main backup ถ้าเกิดไฟการไฟฟ้าดับนะครับ การไฟฟ้าดับ grid เขาก็จะไม่ grid แล้ว จะไม่ขนานกับการไฟฟ้าแล้ว ตัวเนี้ยก็จะไม่มีไฟออกมาจากช่อง grid พอไม่มีไฟออกมาจากช่อง grid ATS ก็จะสลับไปรับไฟฝั่ง Backup Load ของ Inverter on off grid นะครับถ้าไม่มีการไฟฟ้าเข้ามา Inverter on off grid เขาจะหยุดทำงานในฝั่ง on grid นะครับแล้วฝั่ง off grid เนี่ยเขาก็ยังจะจ่ายโหลดออกมาให้ โดยผ่านช่อง AC output จากเป็น AC output ของ main backup นะครับ ที่จ่ายออกจาก inverter นะมาเข้าช่องนี้นะครับ การปล่อยโหลดออกไปใช้ก็จะผ่านเบรกเกอร์ main ตัวนี้ที่เป็นเบรกเกอร์AC output ไปหาตู้ consumer unit ของบ้านนะครับถ้าใครแยกโหลดก็แยกไปหาตู้โหลด consumer ใบที่ 2 ได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่แยกโหลดก็เอาไป grid ไม่ใช่เอาไป grid นะครับ เอาไปเข้าหัว main เบรกเกอร์ปกติได้เลยของ main ไฟบ้านนะครับ ตู้ใบนี้เป็นตู้ on off grid hybrid นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น off grid hybrid นะครับ วงจรจะต่างกันนะ แต่อุปกรณ์อะไรเนี่ยเท่ากัน แต่วงจรต่างกัน การ winding สายต่างกัน แค่นั้นนะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยนะครับ ก็ทักไลน์ผมมาได้หรือจะโทรสอบถามก็เบอร์ 796 0452 ได้เลยนะครับ ใครต้องการงานเนียบๆสวยๆแบบนี้นะครับ การ wiring สายแบบนี้ก็โทรติดต่อเข้ามาได้นะครับ 0847960452 เป็นเบอร์ช่างโต้งเองนะครับ ช่างโต้งโซลาร์เซลล์จังหวัดเลยจากร้าน MT Solar Cell ครับ วันนี้ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ